สวัสดีครับ อยู่กับผมครับ ตาเบนซ์กินเที่ยวสร้างครับผม อ่ะวันนี้ก็กินข้าวกับตาเบนครับ มาค่ำอีกแล้วครับวันนี้ครับผม นี่ครับผมได้เมนู ต้มปลานะครับ โอ้มันบังครับผม บังเงาตัวเองครับผม <laughs> นี่ครับมีปลาครับผมนะมีมะเขือเทศมีข่าครับผม มีต้นหอมมีตะไคร้ครับเห็นตะไคร้ตะเบนไหมครับ เขาเรียกตะไคร้ครับเปล่าครับนี่ นี่ครับตะไคร้ <laughs> เออนะตะไคร้นะครับนี่ตะไคร้ตะไคร้ครับผม <laughs> อ่ะไม่เป็นไรครับใส่ได้ครับผมนะ ตะเบนปลูกไว้ครับแล้วมันตอนมันงามๆมันไม่กินมันครับผมนะมันตอนนี้มันเริ่มตายแล้วครับ ก็ไปขูดมาได้หัวเท่านี้ครับผมนะเราก็ใส่ อันนี้ ขาเยอะแทนแล้วกันครับ <laughs> เออนะครับนะทดแทนกันไปครับผมนะ ก็มี มะนาวครับมีพริกมีมะ มะขามเปียกครับผม มีอะไรนี่ไอ้ ใบมะกรูดครับอ่าแล้วก็มีเห็ดด้วยครับผมนี่เห็ดฟางด้วยครับผมจะเป็นจะใส่เห็ดฟางด้วยครับ มีปลาครับผมก็ จะเป็นจะต้มหม้อใหญ่เลยนะครับนะก็ตัวเดียวครับผม <laughs> เออนะหม้อใหญ่ๆเลยครับตัวเดียวครับผมนะ ก็เดี๋ยวมาเริ่มทำกันเลยครับนะ ค่ำแล้วครับจะได้ทานข้าวทานปลาครับผม เริ่มเลย ครับ ก็ตั้งน้ำพอประมาณนะครับนะ แล้วก็ใส่เกลือครับผม แล้วก็ใส่ นี่ครับข่าตะไคร้ใบมะกรูดครับผมนะพริก ก็อะไรเนี่ยขามเปียกครับผมใส่เลย นะใส่เลย แล้วก็รอมันเดือดนะครับผมเดี๋ยวปลาลงครับ ครับ เราก็ใส่เห็ดเลยนะครับ ใส่ไปเลย ก็ ใส่ มะเขือเทศครับผมใส่เลย รอมันเดือดอีกรอบครับแล้วก็ใส่ปลาครับผม อ่าเดือดแล้วครับผมอ่ะใส่ปลาลงไปเลยครับ ใส่เลย ใส่เลยครับผม ไม่ต้องไปคนมันนะครับ ไม่ต้องคนไม่ต้องคน จูมมันพอครับผมนะปล่อยมันเดือดครับผม อ่าเราก็มาเตรียมผักไว้โรยหน้ามันนะครับผมนะก็เสร็จแล้ว นี่ครับตะเบนลืมบอกตะเบนได้ใบชะพูมาด้วยครับผมนะ เก็บมาครับแถวแถวบ้านนี่แหละ <laughs> เออใส่เลยครับผมนะนี่ก็มีต้นหอมครับผมมะนาวนี่ ถ้ามันไม่เปรี้ยวก็ค่อยบีบใส่นะครับนะเพราะว่า อะไรล่ะมะขามนี่มันจะออกหวานๆครับผมนะมันไม่เปรี้ยว ถ้ามันไม่เปรี้ยวก็ค่อยบีบใส่เพิ่มครับนะถ้ามันเปรี้ยวเราก็ไม่ต้องบีบครับผม อ่ะเดี๋ยวก็มาเตรียมหั่นเลยครับ ก็เราก็ตำพริกใส่หน่อยนะครับนะ ก็ใส่ลงไปเลยครับ ใส่ลงไปเลย ใส่ลงไปเลยครับ อ่ะได้ จิตจาดจิตจาดนะครับผมนะ พริกเม็ดเราก็ใส่ไปแล้วครับนี่เราก็ตำใส่เพิ่มนะครับ ใส่เพิ่มไปเลย นะเดี๋ยวก็มาปรุงรสกันครับ อ่า ได้ที่แล้วครับแล้วก็เรามาปรุงรสกันเลยครับผมนะ ซีอิ๊วขาวครับ ลงไปเลย น้ำปลาครับ ปลาเปื่อยแล้วครับนี่ ผงนัวครับใส่เลย ชิมเบิงชิมเบิงครับผม อืม โอเคเลยครับ ปิดเลยครับเดี๋ยวใส่ผักนะครับผม มาเดี๋ยวเราไปบีบมะนาวทีหลังครับมันไม่ค่อยเปรี้ยวครับนะอันนี้ใส่ผักไปเลย นี่ ปิดแก๊สเลยครับ อืม ต้มปลาของตะเบนครับผมมาพี่น้อง แซ่บๆจัดจ้านครับผม
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
ครับคุณผู้ชม เสร็จแล้วครับ ต้มยำสไตล์ตาเบนครับผมนะต้มปลานิลครับผมต้มยำปลานิลครับ ก็มี แจ่วด้วยครับนี่แจ่วไอ้แจ่วมะกอกครับผมนะ แจ่วมะกอกตาเบนตำไว้ครับแล้วก็ มากินกับนี่แหละครับผมนะต้มยำมา แล้วก็มีผักครับผม ก็มาทานข้าวด้วยกันครับผม พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทั้งหลาย ที่น่ารักทุกๆท่านครับผม <laughs> เรียกผิดเรียกถูกแล้วครับนะก็หิวข้าวครับผมนะ ทานกันเลยครับ ลุยเลยลุยเลย ลุยเลยครับผม ต้มยำของเราก็ จิตจ้าจิตจ้าดเลยนะครับ นะชื่นใจครับผมนะโอ้หอมดอกเอโอ้หอมดอก <laughs> หอมไหมนี่ครับเอ เขาเรียกอะไรนะ ผักอะไรเนาะ นี่นะใบชะพูเออนะครับนะยังไม่ออกสักที นี่ครับ ปลาเราชิ้นใหญ่ๆแล้วครับผม <laughs> เปื่อยเปื่อย นะครับ จิตจาดจิตจาดเลย ทานข้าวกันครับพี่น้อง ทานข้าวกับตะเบนครับผม อืม อืม สุดยอดครับผมอ่ะ ใส่แจ่วตรงไหนครับ เยี่ยมไปเลย อืม อร่อยครับ หอมครับผม อืมสุดยอดครับ ต้มปลาจิตจัด กับ แจ่วมะกอกครับผม อืม อืมสุดยอดครับ ปลาสดๆเราหวานนะครับนะ สดนี่หวานเลย ต้มยำเราไม่ใส่น้ำตาลนะครับนะ มันหวานที่ปลาอยู่แล้วครับ อืม โอ้ลืมจุดยางยุงครับ <laughs> แต่เบมลืมจุดยากันยุง โอ้ยุงเยอะครับผม ขึ้นใจขึ้นใจ กินข้าวกับตะเบนนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ที่น่ารักทุกๆท่านครับผม ต้มปลาต้มปลานิลครับผม อืม ลืมเอาถ้วยมา ใส่ก้างครับ <laughs> อืมลืมเอาถ้วยมาใส่ก้างครับผม อืม อ่ะสดน้ำมันร้อนเลย โอ้โห แซ่บน้ำกันครับพี่น้องครับผม นึกว่าก้างครับผม อืมเห็ดครับเห็ด เห็ดฟางครับ ใส่ไปตั้งเยอะมันหายไปไหนหมดไม่รู้เลย <laughs> เอาถ้วยมาใส่ก้างหน่อย ลืมเอามา โอ้ยุงเยอะครับผมลืมจุดยา ขาอ่อนครับ ใส่เยอะเลยแทนตะไคร้ครับผมอ่ะ ตะไคร้จะเป็นต้นน้อยครับ <laughs> ตะไคร้จะเป็นต้นน้อย กลางครับกลาง เอาลูกโดดลูกโดดมาบี้เลยครับ เผ็ดเผ็ด ราดข้าวเลยครับผม ราดข้าวเลย
ป๊าด
อืม
ชิ้นใหญ่อะ
อืมจุดจัดครับ สดทีสำลักเลยครับผม อืม สุดยอดครับ อืม ชื่นใจจริงๆเลย จำมาเลยเปื่อยครับ
เผ็ด
เปื่อยพอดี ต้มนานกว่านี้เละแล้วครับ <laughs> ครับ ต้มนานกว่านี้เละเลยเนี่ย เปื่อยพอดี อืมเห็ดเราไปไหนหมด ไปตั้งเยอะ น่าอยู่ก้นหม้อครับ <laughs> ครับ
นี่ไง
ปลาก็ระวังก้างครับผมนะ
น้ำ
<laughs> ก้างติดคอ แซ่บๆเลยแซ่บๆเลย เข้ากันกับแจ่วมะกอกเลยนะครับนี่ พอดีเลย อืม ก้างครับก้าง เบนไม่ได้ถ่ายไว้นะครับแจ่วมะกอก เดี๋ยว โอกาสหน้าจะถ่ายให้ พี่น้องได้ดูนะครับนะ แจ่วมะกอกสูตรตะเบนครับผม
กระดาษ
กินใช้มือเลยนะครับนะ สไตล์ตะเบนครับ ไม่ต้องมีครับช้อนทรงช้อนส้อม <laughs> ใช้มือนะครับนะอืมกินครอบครัวครับผม ช้อนกลางก็ไม่มีครับผมนะ กลาง ในกระดาษ
กระดาษนะ
หมดแล้วครับคุณผู้ชม <laughs> เราเบนต้องต่อนะครับนะ ก็ คลิปนี้ครับนะ ต้มปลาสูตรตะเบนครับผมนะต้มยำปลาครับปลานิลครับผม แจ่วมะกอกครับ แล้วก็ผักมาประมาณ อืมหืม
อิ่ม
อิ่มครับ แต่ว่าจะต่อยครับยังไม่อิ่ม นะจะกินอีก นี่ครับผักมาครึ่งสวนครับผมนะ มาครึ่งสวน <laughs> ก็ต้องลาไปก่อนนะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ให้ตะเบนด้วยนะครับ ก็ ฝากติดตามตะเบนกินเที่ยวสร้างนะครับผมกดกระดิ่งครับผมต้องลาไปก่อนครับวันนี้ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ แซ่บๆครับนะ ทานต่อครับผม